ครับสวัสดีครับ พบกับผมลุงน้อยชาวไร่ แล้ววันนี้ก็ มาแก้ ปัญหาอีกวิธีนะว่าที่ฝนตกทับข้าวโพด ที่ว่าไม่ขึ้นนะ อันนี้ก็ช่วงข้างนอกนะช่วงใกล้ๆถนนก็ นี่นะ ก็ขึ้น เริ่มชักแถวแล้วก็ ขึ้นได้ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ขึ้นไม่หมดนะแต่ก็ยังดีกว่า ขึ้นเยอะแล้วเพราะฝนเขาไม่ลงช่วยเลยนะถ้าฝนลงช่วยเขาก็ขึ้นเยอะกว่านี้ แต่ข้างใน หน้าดินแข็งกว่าข้างในจะเป็นที่อีกอย่างนึง ก็เลยวันนี้ นี่นะ ตอนแรกจะ ใช้ระบบสปริงเกอร์ เลยน้ำบ่อความแรงไม่พอนะ เลยใช้เป็นน้ำหยด เข็นสายมาแต่เช้าเลย แล้วหยดข้างในนะ ก็มี FC นะถามเข้ามาว่า คันเร่งซื้อได้สั่งซื้อได้ที่ไหนก็ ใครอยากได้สนใจก็ช่างตาหัวถนนนะ ส่วนคันเกียร์สแตนเลสนี่ ลุงน้อยซื้อมาทำเองนะ นี่ที่หยอดใหม่ขึ้นเลยนะทุกคนนะ ที่ลุงน้อยหยอดเนี่ยโผล่เต็มเลย เมื่อวานก็ฝนทำท่านะ ทำท่าเหมือนจะตก คือมาเมฆเต็มหมด ลมพัดหาย นี่นะโผล่ขาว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 เต็มเลย แตง7 ไร่ ก็จะมีถ้าช่วงไหนต่ำ จะขึ้นไม่ค่อยดีช่วงนี้ก็ขึ้นพอได้นะเนี่ยนะขึ้นพอได้ เนี่ยไหนบ่อไปถึงป่าอ้อยนู้นเลยนะทุกคนนะ ที่จะต้องวางน้ำหยด แต่ที่วันนั้นลุงลองมาคาดไว้หน่อยก็ขึ้นดีนะ รอยที่คาด จะพาลงดูนะ แต่อย่างว่าที่เสียก็เสียนี่นะรอยคาดไว้ วันนั้นคาดไว้4ร่อง เดี๋ยวนะรถไหล เพราะนั้นลองคาดไว้สี่ร่องนะนี่นะ ที่คาดไว้ก็คือเขาก็แตกเลย อันนี้ก็คือว่าร่องขวางนะร่องขวางหัวที่ ลุงคาดไว้เขาก็แตก ตรงไหนที่เราคาดอะ ขึ้นนะทุกคนแต่ก็จะขึ้นน้อยนี่มี นี่นะ ที่คาดไว้ แต่ว่าโดนหน่อที่ว่าเสียหายก็เสียหายเยอะนะนี่ช่วงเสียหายช่วงนี้คือหน่อเขาที่ว่าขึ้นไปเลยนะ ก็แตกนะทุกคนนะแตกเรื่อยๆ แต่ก็นี่นะแต่แตกกับส่วนน้อย เพราะดินเขาจะ เนี่ยนะที่แตกก็มีที่ยังไม่แตกก็เยอะ จะเริ่มขึ้นเรื่อยๆ ก็เอาน้ำหยดช่วย เขาสักหน่อย ถ้าฝนตกมาก็ถือว่าดีเนี่ยนะ ดินเขาแทงไม่ขึ้นอย่างเงี้ย ครับเดี๋ยวลุงน้อยขอตัว เอาของลง รอภรรยาเราลูกสาวก่อนนะเอาพวกสายเอาพวกท่อลง ครับวิดีโอชุดนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ลุงน้อยชาวไร่ด้วยครับ ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ